สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจุดเริ่มต้นความรักก็อต ริชชี่หลังจากที่แฟนๆลุ้นกันอยู่นานในที่สุดทั้งคู่ก็เปิดตัวคบกันแล้วจากคู่จิ้นในละครตอนนี้กลายเป็นคู่จริงในชีวิตจริงไปแล้วเรียบร้อยสำหรับคู่รักใหม่ของวงการบันเทิงก็อต อิทธิพัทธ์ธานิตกับริชชี่อรเณศดีคาบาเรสซึ่งเมื่อวันที่ 17 มกราคม 64 ที่ผ่านมาแฟนๆและคนอื่นๆเซอร์ไพรส์กันหนักมากเมื่อจู่ๆหนุ่มก๊อตก็ได้ออกมาประกาศเปิดตัวคบกับสาวริชชี่อย่างเป็นทางการด้วยการลงภาพนั่งรถไปด้วยกันพร้อมกับแคปชั่นสุดฟินว่า I finally found you @richioranate #เขินจังทางด้านสาวริชชี่ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่า you are worth the wait ตอกย้ำสถานะของทั้งคู่ว่าตอนนี้ได้เลื่อนสถานะจากเพื่อนสนิทมาเป็นแฟนแล้วนะครับซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่เปิดตัวคบกันก็มักจะมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนๆได้ฟินกันอยู่ตลอดเลยทีเดียวจนทำให้เพื่อนพ้องในวงการต่างก็พากันแซวทั้งคู่หนักมากโดยเฉพาะสาวริชชี่ที่ไปถ่ายละครเกือบทุกวันพี่ๆในกองก็แซวกันไม่หยุดเลยทีเดียวครับล่าสุดเมื่อคืนวันที่ 17 กุมภาพันธ์ทั้งหนุ่มก๊อตและสาวริชชี่ก็ได้ควงคู่กันไปออกรายการแฉทางช่อง gmm25 ครั้งแรกหลังจากที่ประกาศเปิดตัวคบกันอย่างเป็นทางการโดยทั้งคู่ได้เปิดเผยจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์เกิดจากได้แสดงละครเรื่องซ่อนเงารักเป็นคู่พระนางทำให้หนุ่มก๊อตเกิดความรู้สึกพิเศษกับสาวริชชี่โดยเริ่มความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนกันก่อนประมาณ2 ปีได้ทางด้านสาวริชชี่ได้บอกกับพิธีกรว่าตนเองไม่เคยมีแฟนเพราะเป็นนักกีฬาตั้งแต่เด็กๆมุ่งมั่นแต่กีฬาและเป็นคนที่กลัวผู้ชายและที่คุยกับหนุ่มก๊อตเพราะสงสารจากความสงสารในวันนั้นกลายเป็นแฟนกันในวันนี้บอกเลยว่าวิธีนี้ใช้ได้ผลจริงๆนั้นเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ